ใช่ครับ ทั้งปรากฏการณ์จันทรุปราคาและสุริยุปราคาที่คุณสอบถามมา มีกำหนดการเกิดขึ้นจริงตามหลักดาราศาสตร์ ดังนี้ จันทรุปราคาเต็มดวง วันที่ 3 มีนาคม พศ 2569 เกิดขึ้นจริง ใช่ ประเภท จันทรุปราคาเต็มดวง Total Lunar Eclipse การสังเกตในไทย ประเทศไทยสามารถสังเกตปรากฏการณ์นี้ได้บางส่วน โดยจะเริ่มเห็นเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงในช่วงหัวค่ำ หลังจากที่ดวงจันทร์ขึ้นจากขอบฟ้า สุริยุปราคาวันที่ 2 สิงหาคม พศ 2570 เกิดขึ้นจริง ใช่ ประเภท สุริยุปราคาเต็มดวง Total Solar Eclipse การสังเกตในไทย ประเทศไทยจะมองเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วน Partial Solar Eclipse ในช่วงเย็นก่อนดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า โดยสามารถสังเกตได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นไปตามการคำนวณวงโคจรของโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากสถาบันดาราศาสตร์ต่างๆ ทั่วโลกครับ หากคุณต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปรากฏการณ์ใดปรากฏการณ์หนึ่ง เช่น เวลาที่เกิดคราสสูงสุด หรือพื้นที่ที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด สามารถสอบถามได้เลยนะครับ